ดีครับเหมียวน้อยเหมียวน้อยเล่นกับแม่ดีนะอันนี้เพื่อนป้ามาฝากแม่เดียวเลี้ยง1 วันนะคะ นี่ครับเนี่ย น่ารักจัง เนี่ย กลางค่ำกลางคืนไม่ยอมนอน กลางค่ำกลางคืนไม่ยอมนอน จะเล่นกับแม่อย่างเดียวเล่นอย่างเดียว5 ทุ่มก็ไม่ยอมหลับนอนนอนเงียบเงียบ จะกินนมแล้ว ดูดิ เราต้องมันน่ารัก แม่แล้วก็เล่นไม่เพื่อนหนูเนี่ยเล่นไม่เพื่อนหนูนี่ อุ้ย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  ดับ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  ดับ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  มีการในห้องน้ำไหมเนี่ยดูได้ไหมมันคิ้วครับมันคิ้วครับ หนูไม่นอนแม่ก็ไม่ไหนนอน แม่นี่จะเป็นไม่นอนไม่ได้ก็หนูไม่ยอมนอน ปลุกแม่ขึ้นมาเล่น เล่นทั้งคืนแต่จะเล่นอย่างเดียวเนี่ยจะเล่นอย่างเดียวเนี่ย เป็นน่ารักนะครับน่ารักครับน่ารัก น่ารักครับ เราจะดุ้ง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 เล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเยี่ยมอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเล่นอย่างเดียวเอา ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน ยอมหลับไม่เล่นไง นี่ไง ครับตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มตุ้มมันเกี้ยวครับมันเกี้ยวเหนียวนะครับมันเกี้ยวเหนียวนะครับ มันเกี้ยวเหนียวนะครับจับกระปุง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  อยากจะพุงอยากคุมได้หนูไม่นอนสักทีลูกไม่จะนอนได้ไงเนี่ย ไม่กินนมกันแล้ว มาเล่นอย่างเดียว จะเล่นก่อนนะใช่ไหม ดับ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  ดับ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  ดับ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  ดับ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  นี่เหมียวน้อยนะครับเหมียวน้อยเพื่อนบ้านมาฝากให้แม่เลี้ยงได้1 วัน แต่ เรามาได้ก็แม่เราไม่ได้นอนเล่นกับหนูเนี่ย เล่นกับหนูเนี่ยดับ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  ดับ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  ดับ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  สนุกเขาแหละเอา ทำไงก่อนทำไงก่อน ไอ้ตัวนี้ทำไงก่อนอุ้ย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  ครับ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 จะเล่น เล่น จะเล่นครับจะเล่นครับจะเล่นครับ จะเล่นข้างนอกไม่ได้ครับข้างนอกมาเปิดไฟสว่างทุกคนเขาเก่งกึ่ง ก็เล่นในห้องน้ำไม่เล่นในห้องน้ำนะครับเล่นนะครับ ตับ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  ดังดิ้งดังดังดังดิ้งดังดังดังดิ้งดังดิ้งดังดิ้งดัง ดิ้งดัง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  อะดิ้งดิ้งดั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 ง ดิ้งดังดิ้งดังเล่นกับแม่เพื่อนไปครับเล่นกับแม่เพื่อนเราเป็นผู้หญิง เราเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เด็กผู้หญิงกำลังซนเลยค่ะ เด็กผู้หญิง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  เด็กผู้หญิงอ่ะผู้หญิง อ่ะ อันนี้เพื่อน แม่ได้เขาเก็บมาจาก ลานจอดรถแก๊สคอนโดนะครับ แล้วมาฝากทิ้งไว้1วันก็เลยเนี่ยไม่เลยไม่แดงเลยไม่แดงนอนเลย ไม่นอนเขาวันไหนร้องเงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยวไม่ยอมนอน เงี้ยวเงี้ยวไม่ยอมนอน เอาเนี่ยเดี๋ยวเล่นไงเดี๋ยวเล่นไงเดี๋ยว เนี่ย เล่นไงเดี๋ยวเล่นนะถูไฟนี่นะถูไฟนะ ตุ๊บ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  ตุ๊บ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  ตุ๊บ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  ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ นี่ไงวะเนี่ย เราคลิปยาวไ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 ปกับเหมียวน้อยเนี่ยเหมียวน้อยเนี่ย เหมียวน้อยคือโดดเดี่ยว ไม่โดดเดี่ยวนี้นะครับ แมวน้อยเนี่ยแมวน้อยต้องเล่นเนี่ย เดี๋ยวเล่นไงเดี๋ยว เล่นไงเดี๋ยวเล่นไงเดี๋ยวเอาเล่นไงเดี๋ยวเอาเล่นไงเดี๋ยวเอาเล่นไงเดี๋ยว เล่นไงเดี๋ยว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  กินนมอิ่มแล้ว กินนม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  นะครับนะครับไปนะครับไปนะครับไปนะครับมาด้วยกันไม่กันไม่กันเลยไม่กัน เราไม่ได้ครับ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 ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ เอา ไม่ได้ครับจ้าลูกเล่น ยัง ปั๊ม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 เหนียวน้อย เหนียว เหนียวนะเหนียวเหนียวเหนียวนะนะคะ เหนียวนะคะเหนียวนะคะต้องแป๊บนึงน้อง